ตอนนี้ก็สามแยกหนองสองห้องนะครับ ขยันตั้งด่านกันซะจริงด่านนี้ หนองสองห้องภูเขียวนะครับเด้อ ครับ
ครับ ดังนั้นครับด้านหลัง
สวัสดีครับเจ้านาย ขยันเนาะ เออ ดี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  ก็มาเจอด่านที่หนองสองห้องภูเขียวครับ คิดว่าตั้งแทบจะทุกวันนะครับ
บ่ไปพุ่น บ่ได้ไปพุ่นติ
ตอนนี้ก็ จะเข้าภูเขียวครับ ผ่านด่านมาแป๊บหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เพราะว่าอะไรเราก็ครบหมด มีสติเท่านั้นที่ยังไม่ครบเท่าไหร่ สามนี้ละ